ชายหาดนะครับมีแต่ทรายนะครับเขาก็เติบโตได้ เขาจึงเป็นไม้ที่เรียกว่ามีความแข็งแรงนะครับ มากๆชนิดหนึ่งเลยนะครับ ถ้ามีลูกชายนะครับปลูกต้นสนไว้นี่ก็จะส่งเสริมให้ลูกชายนะครับ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะครับ มีความกล้าหาญอดทนนะครับ เช่นเดียวกันกับคุณลักษณะของต้นสนนะครับ สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ ริมทะเลนะครับ ของประเทศไทยนะครับ บริเวณจังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอท่าใหม่ ซึ่งนอกจากทะเลนะครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นในขณะนี้นะครับ ซึ่งจะมีเสียงคลื่นนะครับ แข่งกับเสียงผมนี่นะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับ ที่เรียกว่าต้นสนนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาส่องต้นสนนะครับ และต้นสนที่ นะครับ เรากำลังดูในขณะนี้นะครับ ก็คือต้นสนประดิพัทธ์นะครับ ต้นสนจะมีหลายประเภทเนาะนะครับ สนบางชนิดเนี่ยนะครับ ชอบเกิดอยู่ที่ ริมทะเลนะครับ อย่างที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สนบางชนิดนะครับ ก็จะไป เกิดอยู่บนภูเขาก็มีนะครับ สำหรับต้นสนนะครับ ถือว่าเป็นต้นไม้โบราณชนิดหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามีหลักฐานค้นพบว่า เขาปรากฏอยู่ในโลกของเราเนี่ย200 กว่าล้านปีที่ผ่านมาแล้วนะครับนี่ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความแข็งแรงนะครับ ยืนหยัดอยู่ได้ในโลกแห่งนี้นะครับ อย่างสวยงาม ต้นสนเขาจะมีหลายชนิดนะครับ แต่ว่าต้นสนที่คุณผู้ชมกำลังดูนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเป็นต้นสนประดิพัทธ์นะครับ ครับ บริเวณชายหาดแห่งนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 3-4 ต้นนะครับเรียงกันมา 3-4 ต้น แต่ไม่ใช่มีแค่นี้ครับคุณผู้ชมนะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ ใหญ่นะครับ ผมน่าจะโอบรอบพอดีนะครับ ต้นนี้นะครับ ลักษณะผิวของเขานะครับคุณผู้ชมนี่ ผิวเขาจะแตกนะครับ แตกตามแนวลงมานะครับ เรียงตามแนวมาครับ เนื้อไม้นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเนื้อไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้หลายประการพอสมควรเลยนะครับ ต้นไม้ต้นสนเนี่ยนะครับ ใบของสนประดิพัทธ์นะครับ สนประดิพัทธ์ก็จะมีใบแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะพบ เขานำไปปลูกที่บริเวณริมทะเลนะครับสำหรับประเทศไทยนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเกิดอยู่ในแค่เฉพาะริมทะเลนะครับ แถวบ้านผมนะครับ ผมไปถ่ายมาคลิปหนึ่งนะครับ อยู่ที่ริมเขื่อนเมคานะครับ ก็มีต้นสนชนิดนี้ ครับ เกิดนะครับ แล้วก็ต้นโตแบบนี้แหละนะครับ อยู่เช่นเดียวกันครับ นั่นหมายความว่าต้นสนเนี่ยเป็นพืชที่สามารถเกิดทั้งริมทะเลนะครับ รวมไปถึง กับภาคอีสานบ้านผมนี่ก็เกิดได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับ คุณผู้ชมจะรู้ว่าที่ ภูกระดึงนะครับ ก็จะมีต้นสนเช่นกันนะครับ นั่นหมายความว่าต้นสนเนี่ยเขาเกิดได้ในหลากหลายสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีสวนสนประดิพัทธ์นะครับเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับอันนั้นเขาก็จะปลูกไว้นะครับ ต้นสนประดิพัทธ์เนี่ยเกิดเยอะแยะเลยนะครับเขาปลูกไว้เป็นที่ท่องเที่ยวอย่างสวยงามนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมลองดูนะครับว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ โอ้โหเห็นไหมครับ ร่มเงาบ้างครับดูร่มเงาของเขาครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหลายๆต้นนะครับ ฝั่งข้างหน้านะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ต้นสนเหล่านี้นะครับ น่าจะเกิดมานานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นการปลูกหรือว่ามันเกิดเองนะครับ แต่ถ้าผมสันนิษฐานผมคิดว่าน่าจะเป็นการปลูกนะครับ ต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ อายุหลายสิบปีเลยนะครับ เพราะว่าต้นสนเนี่ยนะครับ ต้นขนาดนี้นะครับ โอ้โหหลายสิบปีอย่างแน่นอนนะครับนี่ เพราะว่าเขาไม่ได้โตเร็วนักนะครับ ต้นสนเนี่ยครับ ต้นสนนี่เป็นไม้มงคลด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของเขาที่ว่าเป็นต้นไม้ที่มีความ ทนมากๆนะครับ เกิดได้ใน สถานการณ์หลากหลายนะครับ แม้ว่าจะ โดนลมโดนฝนโดนพายุต่างๆเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะสนที่มันเกิดริมทะเลเนี่ยนะครับ เขาจะต้องเจอกับอุปสรรคต่างๆ มากมายนะครับ มันก็เลยกลายเป็นไม้มงคลนะครับ ตามความเชื่อของคนไทยนะครับ ก็คือ ใครที่ปลูกต้นสนไว้นะครับ ถ้ามีลูกชายนะครับ ปลูกต้นสนไว้นี่ก็จะ ส่งเสริมให้ลูกชายนะครับ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะครับ มีความกล้าหาญอดทนนะครับ เช่นเดียวกันกับคุณลักษณะของต้นสนนะครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ อันนี้ผ่านแดดผ่านฝนผ่านลมผ่านพายุมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ เขาก็ยังยืนต้นนะครับ อย่างสง่างามในขณะที่ต้นไม้บางชนิดนะครับ ถ้ามายืนอยู่ริมทะเลแบบนี้นะครับ โดนอุปสรรคต่างๆนะครับ ก็อาจจะตายไปก่อนต้นสนนะครับ นั่นจึงกลายเป็นว่าต้นสนกลายเป็นไม้มงคลด้วยนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ใบของเขาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมีน้ำๆด้วยนะครับ ที่ ปลายใบของเขานะครับ อันนี้ถือว่าใบใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ แตกออกเป็นกิ่งเป็น เล็กลงมานะครับเนี่ย ครับ ตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบดึงออก ดึงแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าคืนแล้วก็ทายเพื่อนว่า ให้เพื่อนชี้ว่าข้อไหนที่เราต่อนะครับ ซึ่งเราก็เดาไปทั่วนะครับเราหาไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันต่อกันได้แบบสนิทแนบเนียนมากๆเลยนะครับ ก็เป็นการละเล่นนะครับ ของเด็กๆนะครับ สำหรับผมนะครับ ไม้สนเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่น่าสนใจสำหรับการไปปลูกเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเขา เป็นไม้ที่สามารถนำไปปลูกริมรั้วได้นะครับ เป็นแนวกันลม เป็นแนวกันฝุ่นนะครับ เนี่ยนะครับ ริมทะเลเนี่ยนะครับเขาเอามาปลูกไว้นะครับ อย่างหน้ารีสอร์ทที่ผม ไปพักอยู่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เขาไปปลูกไว้ที่บริเวณ ริมชายหาดนะครับ เวลาลมพัดมาแรงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะลดระดับความแรงของสายลมลงได้ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแนวกันลมที่ดีครับ รวมไปถึงนะครับ ยังเป็นหาความสวยงามด้วยนะครับ ผมเห็นแถวบ้านผมนะครับ เขาปลูกไว้เป็นแนวนะครับ ประมาณสักหลายสิบต้นเลยนะครับ เรามองไปมันก็งามตานะครับ ปลูกไว้ที่หน้าบ้านเลยเป็นแนวรั้วหน้าบ้านเลยนะครับ มีโอกาสผมก็จะไปถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ ซึ่งภาพที่ผมเห็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ ประทับใจนะครับ เพราะว่าผมชอบต้นไม้ครับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึง เวลาเรามองไปนะครับไอ้ทิวสนเนี่ยนะครับ มันก็มีความงดงามนะครับ มองไปแบบสวยงามรวมไปถึงเนื้อไม้นะครับ ก็สามารถนำไปสร้างประโยชน์ได้นะครับ ครับต้นสนนะครับนี่ ก็ถือว่าชายหาดหลายต่อหลายแห่งนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ที่มีต้นสนปลูกอยู่ครับ ก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มเสน่ห์นะครับ ให้กับพื้นที่แห่งนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับ วันนี้นะครับที่ทะเลนะครับคลื่นค่อนข้าง แรงพอสมควรเลยนะครับ ลมก็แรงเมื่อวานแรงกว่านี้นะครับ เมื่อวานนี้โอ้โหเรือเล็กนี่ไม่ควรออกจากฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกส่วนหนึ่งใกล้ๆนะครับ ไปดูให้ จูใจไปเลยว่าต้นสนเนี่ยนะครับเขามีความงามยังไงบ้างนะครับ และลำต้นเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมจะลองโอบกอดดูนะครับ ว่าผมจะโอบกอดได้ไหมนะครับว่าจะรอบไหมนะครับ ต้นนี้ผมโอบกอดไม่รอบนะครับ มันใหญ่นะครับคุณผู้ชมคิดดูว่ามันจะกี่ปีนะครับนี่ เนี่ยนะครับเขายืนหยัดยืนยงได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณที่ ชายหาดนะครับ มีแต่ทรายนะครับเขาก็เติบโตได้ เขาจึงเป็นไม้ที่เรียกว่ามีความแข็งแรงนะครับ มากๆชนิดหนึ่งเลยนะครับ มิน่าล่ะนะครับ เขาคิดว่าใครปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ที่มีลูกชายนี่เนาะ ลูกชายก็จะกลายเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะครับ มีความแข็งแกร่งอดทนนะครับ ครับ ในบริเวณนี้นะครับ มีหลายต้นเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ ครับ มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะครับ สภาพ ชายทะเลของประเทศไทยนะครับ ที่มีต้นสนแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่างดงามนะครับคุณผู้ชมครับนู่นนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ต้นสนบริเวณนี้ก็ หลายต้นนะครับและมีความสวยงามด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ